มิตรรักแฟนเพลงทางช่องทางของ YouTube เฮ้ย เอาแบบตลกตลกนิดนึง อารมณ์ดีทุกวันนะครับ ผมก็มีมุกแบบเด็ดๆมาทุกวันเลยเนาะ สำหรับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลง เกี่ยวกับระบบจิตวิญญาณ ฟังดูน่ากลัวเนาะ คำนี้ถ้าเป็นตอนเด็กๆเนี่ยผมวิ่งหนีเลยนะ <laughs> แต่ตอนโตกลับ เข้าถึงครับไม่ว่าเราจะทำอาชีพด้วยอาชีพอะไร เราลองสังเกตดีๆสิถ้าเราแบบว่าทำด้วยความตั้งใจนะ แล้วก็ทำด้วยความสนุกนะ มันเหมือนเรากำลังทุ่มเททั้งพลังกาย ทั้งพลังใจ ทั้งพลังความคิด ด้วยสิ่งสิ่งเดียว และสิ่งสิ่งนั้นที่ผมเคยพูดกับน้องๆพนักงานอยู่เสมอบอกว่า เราต้อง ใส่ระดับจิตวิญญาณเข้าไปเลยนะ งานชิ้นนี้ แล้วมันจะสำเร็จได้ดังใจหมาย โอ้ ยินดีต้อนรับนะครับผู้ชมที่เพิ่มขึ้น1ท่าน เดี๋ยวขอพาไป เปิดระบบทางด้าน TikTok นะครับ เริ่มไลฟ์ไปพร้อมกันนะ ผมไลฟ์2ช่องทางนะครับ ช่องทางที่1คือ YouTube ช่องทางที่2คือ TikTok นะครับ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน <laughs> ได้ยินเสียงผมดังฟังชัดไหม เดี๋ยวขอ test นิดนึง ขอ test เสียงด้วย เดี๋ยวผม test ระบบเสียงนิดนึงนะครับ นะก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามด้วยนะ ใครเข้ามาใหม่กดติดตามนะครับ ถ้าเสียงดังกด9มาที เสียงดังเป็นปกติกด9มาที เนาะเสียงไม่ดังก็คนกดไม่ได้ <laughs> ถ้าเสียงไม่ดังคือกดไม่ได้นะ อันนั้นก็ปกติเหมือนกัน กด9มาทีนะครับ ถ้าเสียงดัง เดี๋ยวขอดูช่องทางตัวเองก่อน นะสวัสดีครับ สวัสดีครับ ภาพชัดเสียงดีไหมเอ่ย รู้สึกว่าทางช่องทางทางด้าน TikTok เนี่ย ภาพสวย ภาพสวยเพราะผมเปลี่ยนมุมกล้องใหม่ตลอด นะครับ ทางด้าน YouTube ก็ไม่แพ้กันหรอกครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ รู้สึกแบบอินเทอร์เน็ตช้าๆนิดนึงอ่ะ ช้าไหมช้าไหม เน็ตกระตุกไหม เดี๋ยวผมจะได้เช็คพวกสัญญาณอินเทอร์เน็ตใหม่นะครับ เพราะว่า เราจะมีการเช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตกันใหม่ทุกรอบเลย แต่ตอนนี้สงสัย ช่องทาง YouTube ผมเป็นอะไรอีกแล้ว เครื่องนี้เข้าไม่ได้เลย มืด เสียงดังฟังชัดไหมเอ่ย ทักทายกันหน่อย สวัสดีครับ เสียงดังไหมบังเอิญว่าเครื่องแอดมินผมเข้าไม่ได้เลย หมุนปิ้วเลย ก็เลยต้องเน้นถาม FC เพื่อนๆเอาเนาะ สวัสดีด้วยนะครับ คุณลา นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกคน อาจจะเป็นแค่มือถือผมเครื่องเดียวก็ได้นะ นะครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวผมจะลองเข้าใหม่ดู ปึ๊บ ว้าว น่าจะไม่ได้7ท่านมาแล้วทางด้านนี้ล่ะนะครับทักทายหน่อยเดี๋ยวแชร์ด้วยนะครับใครเข้ามาใหม่นะครับกดติดตามกดแชร์ได้เลย นะครับเนื้อหาสาระ ของเรื่องราวในวันนี้แน่นอนผมมากับสาระ จากระบบ นะครับของการใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ยแหละนะแล้วเป็นระบบที่ ไม่มีที่ไหนมี นะเพราะว่าเรื่องราวการใช้ชีวิตของผม เนี่ย ได้เปลี่ยนหน้าที่การงานอาชีพของตัวเองมานั่งอยู่ตรงนี้ทุกวัน นะครับ ค่าติดตามที่ติดตามคืนไหมครับ อ๋อ ไม่มีปัญหานะครับมันจะได้เป็นการติดตามเฉยๆอยู่แล้วนะครับแน่นอนเมื่อใครติดตามผมก็คุ้มค่าแน่นอนครับเพราะว่า สิ่งที่ผมกำลังสื่อสาร เล่าประสบการณ์ให้ฟังทั้งหมดเนี่ยนะครับ ของแพงแน่นอน ไม่มีขายผมการันตีให้ นะครับไม่มีขายนะครับมีอีกทีนึงอยู่ในคอร์สออนไลน์เลยอ่ะเพื่อนๆคิดว่าแพงไม่แพงล่ะ อันนี้แพงที่สุดเพราะหัวข้อวันนี้มาแพงมากนะครับแต่ส่วนถ้าพูดถึงเรื่องของพวกคะแนนที่เป็นแฟนเพจแฟนท็อปนะอันนั้นก็คือในระบบเนี่ยเขาใส่ไว้ให้เราอยู่แล้ว ในเรื่องของตัวคะแนนนะ เราไปชมใครพิมพ์คอมเมนต์สวัสดีอะไรก็ตามเราจะได้ของเราคืนนะครับกลับไปอยู่แล้ว นะเหมือนกันผมเข้าไปพิมพ์คอมเมนต์หลายๆคนเวลานั่งฟังนะครับชมเนื้อหาสาระหรือว่าข้อมูลดีๆเนี่ยก็จะได้ค่าการติดตามคืนอยู่แล้ว นะครับแบบนี้ โอเคนะครับ พี่ลาวี นะครับติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกลับด้วยครับอ้อโอเค แม่ผมอาจจะแบบเมื่อกี้ <laughs> อาจจะเข้าใจผิดนิดหน่อยนะเพราะว่า เวลาพิมพ์เนี่ยมันชอบผสมคำให้เราเองเนาะในระบบอ่ะ ได้เลยได้เลยเดี๋ยวผมกดติดตามก่อน นะพี่ลาวีเนาะ ปกตินี่ผมไม่ค่อยติดตามใครนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนติดตาม อึ๊บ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  ไม่เป็นไรก็คือเดี๋ยวผมแคปไว้แล้วกันนะครับ ผมจะแคปไว้เพราะว่า มันไม่สามารถกดในนี้ได้ นะแต่แคปได้นะครับพอแคปเสร็จปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวเราไปติดตามต่อกับนะครับเพราะว่าในนี้ มันจะมีแค่เป็นระบบเรื่องของการดูแลเนาะอันนั้นไม่ต้องห่วง นะครับเข้ามาในช่องนี้บ่อยๆ นะแล้วก็เดี๋ยวผมติดตามกลับแน่นอนนะครับมาพิมพ์สวัสดีครับสวัสดีค่ะหรือ สนใจเกี่ยวกับเรื่องที่ผมพูดสอบถามมาได้เลย เราจะได้จูนระบบ นะครับข้างในตัวของเราเนี่ยแหละ จูนระบบพบกับความมั่งคั่ง นะ หลายๆคนบอกว่าต้องการปลดล็อก เกี่ยวกับข้อจำกัดของความร่ำรวยแต่ผมจะบอกว่า ถ้าเราจะไปเจอความรวยเลย นะครับอย่างเช่นนะ ในการใช้ชีวิตของเราโดยปกติที่เราใช้ชีวิตอยู่ในตอนนี้ เราจะไปพบกับความร่ำรวยโดยที่เราไม่มีของดีไม่มีวิชาหรือไม่มีนะครับเรื่องของ แรงจูงใจต่างๆเนี่ย เราจะไม่ไปเจอความร่ำรวยแน่นอน นะเราจะไม่เจอความร่ำรวยและทุกคนจะยังไม่ได้เจอผมด้วย แต่เมื่อ เรามีความมั่งคั่งอยู่ในตัวมีของดีอยู่ในตัวการที่เราได้มาเจอกัน นะครับพูดคุยทักทาย นะปรับจูนความคิดเห็นทัศนคติไปพร้อมกันเนี่ยแหละครับ เป็นการเปิด mindset นะภาษาอังกฤษเขาเรียก mindset นะครับทัศนคติแต่ผมจะเรียกว่าการเปิดระบบ นะการเปิดระบบ ของ จิตใต้สำนึก นะเราจะได้เปิดระบบการรับรู้ไปพร้อมกัน นะครับจาก การมองเห็นการได้ยิน การฟังเนื้อหาความเข้าใจผมเลยต้องเช็คว่าได้ยินเสียงผมไหม นะครับมองเห็นหน้าผมชัดเจนไหมขอบคุณด้วยสำหรับหัวใจรัวๆครับขอบคุณสำหรับพี่ทองพูนทองพุ่มด้วยใครกดหัวใจมาขอให้ได้รับนะครับความรักไป10เท่า <laughs> เช่นเดียวกันนะกดติดตามผมขอให้ได้ผู้ติดตามมากเพิ่มขึ้นอีก10เท่าแน่ คำพูดผมพูดคำไหนคำนั้นนะครับผมไม่เป็นพูดกลับไปกลับมาเด็ดขาดนะเพราะว่าผมฝึกนะครับเป็นคนที่ดึงดูดความจริงใจ เมื่อใดก็ตามเนี่ยที่เราได้สร้างความจริงใจไว้ที่ใดก็ตามเราสังเกตได้เราสร้างความจริงใจกับหมู่มิตรเพื่อนฝูงที่ทำงาน นะครับเพื่อนร่วมงานเราก็จะได้เพื่อนร่วมงานที่มีความจริงใจกับเรากลับ ทุกคนว่าจริงไหม แต่เมื่อใดก็ตามที่เราสร้างการโกรธการเกลียดการโมโหการหลอกลวงนะครับความไม่น่าเชื่อถือต่างๆไว้เหมือนกับนิทานน่ะที่เราเคยฟังตั้งแต่สมัยเด็กๆเราเคยฟังนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะไหม ทำไมนิทานนี้มันก็เป็นนิทานที่เบสิกอะพี่แจ็คเด็กๆเขา ฟังกันนะเด็กแบบ บ้านๆเขาฟังกัน นะครับแต่ไม่ว่าจะเด็กบ้านๆเล็กๆอายุไม่มากอายุแค่5ขวบ6ขวบนอนฟังนิทานรู้เรื่องจนกระทั่งมาถึงช่วงเวลาโตของเราเนี่ย เราก็ยังจดจำเรื่องนิทานเด็กๆอย่างนี้ได้ดีจริงไหม เรายังคงจดจำเรื่องราวเหล่านี้ได้ ชัดเจนเลย พอผมบอกว่าใครรู้จัก นิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะบ้าง ถ้าใครรู้จักและเราอยากจะเริ่มพัฒนาความลับนี้ไปพร้อมกัน ว่าทำไมเราถึงยังจดจำเรื่องนี้ได้ดี นะครับระหว่างที่ถ้าผมมีหนังสือใหม่ๆให้คุณอ่านหนึ่งเล่มเลยเป็นหนทางแห่งความสำเร็จและความร่ำรวย แต่พออ่านผ่านไปเนี่ยผมให้ใช้ระยะเวลา3วันในการอ่านให้เสร็จและสรุปเดี๋ยวนั้น เราจะจดจำได้ไม่เทียบเท่ากับเรื่องนิทานเด็กเลี้ยงแกะ เพื่อนว่าจริงไหม เด็กเลี้ยงแกะจำง่ายกว่าเยอะเลยพี่แจ็คมาให้อ่านอะไรโอ้หัวจะปวดแม่วิชาการเยอะเนาะเด็กเลี้ยงแกะนี่จำได้แบบสบายๆเลยใครๆก็รู้จัก ถูกไหม นะดังนั้นแล้วไอ้ตรงนี้แหละคือความลับของ ห้วงแห่งกาลเวลาแห่ง สมองและความจำ ห้วงแห่งกาลเวลาคือสิ่งที่มันผ่านมาแล้วในอดีต นะผ่านกาลเวลามาแล้วในอดีตจนมาถึงปัจจุบันในตอนนี้แต่ความแปลกความว้าวคือณปัจจุบันทำไมเรายังคงจำได้ดีอยู่เลย แต่เรื่องปัจจุบันที่กำลังเรียนรู้อยู่ในตอนนี้หรือว่าฝึกความสามารถใหม่หรือว่าฝึกระดับทักษะที่จะไปพร้อมรับรายได้ใหม่กลับจำไม่ได้เลย เห็นไหมคือห้วงแห่งกาลเวลานี่มีผลมากๆนะครับแล้วก็พี่โลไวโทษทีนะผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์พี่ครับทำไม คุณดูพี่น้อยจังคนดูเหรอ นั่นน่ะสิ <laughs> ไม่น้อยหรอกเนี่ยเดี๋ยวก็เพิ่มมาขึ้นมากเรื่อยๆ นะครับไม่น้อยไม่น้อย เราจะเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นเห็นปะ มันก็เป็นช่วงๆแหละครับน้อยมั่งมากมั่ง นะแต่ พี่แจ็คก็จะเน้นในการสร้างระบบ ภายในของทุกคนนะครับเพราะนี่คือระบบที่ผมเปลี่ยนหน้าที่อาชีพการงานนะครับมาเรื่อยๆจนมานั่งตรงนี้แหละ นะแล้วสำหรับผมอ่ะ ไม่มีความลับใดในโลกอยู่แล้ว นะครับที่ เราไม่สามารถนั่งทำหรือว่าเปลี่ยนอาชีพนั้นมาได้แบบนี้จริงๆนะอันนั้นจะไม่ได้เรียกความลับครับมันเรียกความเป็นจริงนี่แหละถ้าทำไม่ได้จริงก็เปลี่ยนอาชีพมาไม่ได้จริงๆง่ายๆ make sense เนาะ ส่วนคนดูจะน้อยจะมากเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเข้ามาเองนะครับเราจะเน้นแบบ คนที่ถึงพร้อมแล้วกัน ถึงพร้อมต่อความร่ำรวยอย่างเงี้ย นะใครได้ฟังผมหรือว่าเราสามารถโฟกัสตรงนี้ได้ปุ๊บเราก็จะพร้อมรับครับเพราะว่าไปตามหาที่ไหนก็ไม่มี นะผมเนี่ยไปตามหาเนี่ยการันตีจากตัวผมเองนะ ผมตามหา อาชีพหน้าที่การงานที่อิสรภาพ ที่รู้สึกเป็นตัวของตัวเอง ที่ทำแล้วเกิดความมั่นใจ นะครับ ผมตามหามา 18 ปี ผมไม่เจอเลยสักที เจอแต่อาชีพที่โดนเจ้านายโดน CEO บังคับนะครับฝืนใจหรือบางทีเจอเพื่อนร่วมงานเจอปัญหาครอบครัวเจอปัญหาลูกในการสอนลูกต่างๆอย่างเงี้ยเกิดขึ้นกับตัวแล้ว จังหวะนั้นนะครับ ผมก็อยากจะถามเพื่อนๆเหมือนกันว่าเราทำยังไงกับปัญหาเรานั้น เราบอกว่าอันนี้ดวงซวยใช่ไหม เราบอกว่าโอ้วันนี้มีความทุกข์มาอีกแล้วแย่จังชีวิต ถูกป่ะคุณเหมือนผมเป๊ะเลย นะผมก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละ ผมก็คิดว่าไอ้นี่มันคือโอ้โหดวงไม่ดีความซวยสถานการณ์แย่ความทุกข์ณปัจจุบันนี่ผมบอกเลยว่า อันนั้นแหละ คือสัญญาณนะครับ การเปิดรับความร่ำรวย นะ น้องลาบอกยิ้ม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 นั่นแหละครับ ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยว user เนี่ยเขาจะคัดเองนะครับซึ่ง ระบบเนี่ยเขาจะคัด user ที่ พร้อมรับในเรื่องนี้ นะ เราสังเกตได้คอนเทนต์ใดก็ตามที่ มันมีเนื้อหาสาระอย่างลึกซึ้งอะนะครับ ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยผม ไม่ได้กล่าวโทษหรือว่าไปตัดสินแต่ละบุคคลนะแต่ณยุคปัจจุบันเนี่ยออนไลน์เนี่ยนะครับมันเป็นสื่อ ทั้งการเรียนทั้งการสอน นะครับหรือทั้งสร้างสรรค์ทางด้านทั้งความสนุกตลกสนุกสนานผ่อนคลาย มีทั้งหมดเลย ซึ่งมันเยอะมากนะครับแล้วก็ทั้งคลิปรีวิวคลิป short ก็มีเยอะมาก นะครับมันทำให้เราเนี่ยจะต้องตัดสินใจตาม การลื่นไหลของคอนเทนต์ของคลิปอย่างรวดเร็ว นะพอมี short คลิปมาก็ปุ๊บหมดแล้วอยากดูต่อเอาอีกอยากดูต่ออยากดูต่ออยากดูซิว่าครั้งต่อไปเป็นยังไง ซึ่งอาการแบบนั้นแหละครับมันทำให้ เรามีความรู้สึกว่า เราเองเนี่ยใจร้อนนะ เฮ้ยฉันเป็นคนใจร้อนน่ะหยุดรูดฟีดไม่ได้เลยอ่ะคือมันอยากดูอีกแบบไม่เลิกสักทีเนี่ย ผ่านไปใครเคยสังเกตตัวเองบ้าง ประมาณ ชั่วโมงนึง กับความสงสัยของตัวเองครับที่มันเกิดขึ้นระหว่างรูดฟีดไป เฮ้ยโอ้โหกำลังมันเลยอย่างนี้ปุ๊บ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 ดูไปปวดตาแล้ว ไม่ไหวแล้วจนกว่าจะปวดตาจนกว่าจะเลิกจนกว่าจะพักนะครับคือถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็ยังพอที่จะ รู้สึกตัวได้ ทีนี้ถ้าพูดถึงเป็นเรื่องของเด็กนะ เด็กเนี่ยไปโอ้โหเพราะว่าระบบประสาทตาเขายังดีอ่ะทุกอย่างคุณภาพร่างกายเขายังดีอยู่อ่ะเขาก็ไปเพลินเลยอ่ะ นะลูกชายผมเป็น